ข้าประจำมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งครับผมหมอกฤษดู่ทุ่งนะครับจะตำรับสมุนไพรดู่ทุ่งวันนี้ไม่มีอะไรลงครับก็จะมาให้ดูรีวิว นะครับนี่มันโดน drop ไปแล้วนะครับลงใหม่ก็จะมีอยู่ประมาณสองร้อยนะครับ ที่แต่ละท่านให้มาก็จะเนี่ยครับ จริงๆก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับแต่ว่า <laughs> เหงา ไม่มีอะไรทำนะ ก็สินค้าตรงปกเออ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับแนะนำของผู้ใช้ เห็นสรรพคุณแล้วอยากได้มาปลูกเลยนะเขาบอกงั้นนะ แพ็คมาดีนะครับจริงๆก็ ใช้สูตรหนึ่งเป็นครั้งแรก ครบเจ็ดวัน วันที่แปดใช้งานบอกเลยเยี่ยมมากปกติห้าสิบสองจะพอดีแต่ตอนนี้ รัดเปี้ยนะครับ นี่แค่เจ็ดวันนะ ทำตามที่เขาแนบมากับขวดด้วยนะใจเย็นๆอันนี้ใช่เลยครับต้องใจเย็นๆนะครับ หลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อคำแนะนำที่แนบไปนะครับผม มันก็จะมีปัญหาทำให้ผิวแห้งนะครับแล้วก็จะบ่นๆกันนะครับ สินค้าดีนะครับมีคุณภาพมากเดี๋ยวจะแนะนำให้เพื่อนซื้อที่ร้านอีกเยอะๆนะครับนี่เขาบอกอันนี้ก็บอกใช้ดีทาก่อนนอนน้องชายตื่นตัว นะครับเขาก็บอกประมาณนี้ครับ ลองใช้ดูก่อนนะครับ ส่งเร็วตรงปกใช้แล้วเป็นน้ำมันที่แรงมากใช้ตามคู่มืออย่างเคร่งครัดอย่าใจร้อนภายในวันสองวันอย่าใส่น้ำมันเยอะให้ใส่ตามคู่มือ เนี่ยครับผมก็บอกแล้วครับคู่มือสำคัญนะครับให้ทุกท่านทำตามคู่มือ การเพิ่มปริมาณจุดซ่อนเร้นนะครับถ้าใช้ตำรับของจักริดแล้วเนี่ย ต้องทำตามคู่มือของจักริดนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้ผิวเรามีปัญหาก็คือบางคนผิวอาจจะแห้งนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งทุกคนนะครับมีคนที่ใช้แล้วก็ไม่มีอะไรก็มี ใช้มา สามสี่ วันแล้วนะครับ เป็นลอกๆอันเนี้ยถ้าลอกๆแบบนี้ต้องทาน้ำมันมะกอกพอกไว้นะครับอย่าทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับมันจะแสบไม่แน่ใจหลังจากนี้เป็นไงต่อนะครับกลิ่นสมุนไพรก็ก็ต้องทำตามคู่มือครับอันนี้เอาตามความจริงนะครับ ขวดนี้ใช้ขวดที่สองแล้วดีขยายตัวพอสมควร เพราะอะไรพอควรเห็นชัดเจนนะครับ ได้สองแล้วครับ ตรงปกสุดยอดสมคำล่ำลือ ใช้แล้วเห็นผลนะครับก็ประมาณ ก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะ กดกดพอได้คะแนนนะครับก็จะมีไม่กี่ท่านที่มาลงรายละเอียดให้ก็พอดีใจนะครับ ได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคุณภาพดีมาก บางคนก็บอกยังไม่ถึงเลย เป็นสมุนไพรล้วนๆใช้ง่ายมีเอกสาร และวิธีใช้แนบมาพร้อมเรียบร้อยเห็นผลไวนะครับประมาณนั้น ก็เยอะอยู่นะครับผมสองร้อยกว่า ที่ที่ที่ลงไว้ นะครับก็ทุกท่านก็พิจารณาดูตามความเหมาะสมนะครับสงสัยก็ทักมาหาจักริดได้ครับบางอย่างลงไปแล้วมันจะโดนเขาดรอปครับผมขอบคุณครับ